อหล่าดี่ท้าทนทีเลยอะเราพบเจ้าฮาร์ดไล์2โหมดนุกเพเลอร์ครับอะเทฮะตอนนี้ต่อสร for you อ้าวพร่มที่จอาพเออละเทฮะต่อ,อเราดพื่อของเรา3คนเท่เติร์นอะนี่จะเติร์ต,ต,ตัวเลย ทีนี่ต่อ r e c h a r g อ n g อ่ะไอ้เจ้าจอดใส่รานานเองเลยแล้ล่าคนในนานาเขาต่อนะ okay, อต่อรานานได้ยันเทพเลย Zenith Dropships อเดอ,อกข้างนอกบ้า,นนะล,าล้วเฮ้ยตัวใหม่ไล้ว Ơi nhà anh ăn thao hảo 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 nó hảo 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 này hảo hảo à, hảo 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 เล้นร้อนเทียบเลยโอ้ยแย่แล้วอ้ยโดนไฟอ๋อตายดิตายเออดีนาดไม่ตายก็วแย่และโอ๋อได้ครับอ้อออกได้เลย โอ้แย oh, yeah yeah ่แล้วแย่แล้วเอาพร้อมนะโอ้โอ้ดูเวลาดิหอโมงสี่เอ็ดแล้วันนี้ต่อให้เลยนี่แหละแหนต่อได้หาร้อยศอกอนี่นี่เห็นดีวกนี้นช่วยเลยสมหรับ for you อา,าอาเทพมากเลยอ่ะโอ้ยโอ้โาตายเอ้ยเอ้าเลยตายง่ายเลยนอดยินแล้วเอ้ในต่อย,ย,อ,อ,ย,ยอ่ะตรงตาพนาัาเราลุ้น้องของฉัน เต็ด่านละต่ออันนี้ต่อจะตัวที่จะเต็มยี่สิบห้านาทีแล้วเพื่อให้จบเต็มนะให้เร็วที่สุดเขายี่สิบนาทีนี่มันไม่ค่อยพอแล้วอ่าเฮ้ยถาลอนผลเฮ้ยเฮ้ยดูข้อมูลได้ทัน This way sir เฮ้ย t h i า harder h มันจะเนี่าลานไล่นี่ลานไล่หาเดิหาได้แน่เลยล,ยล่น,นั่นแหละคนเนี่ยไรเนี่ยคนเอเลี่ยนโนดนเลยคนเราจะโค่อเอเลี่ยนได้ใช่เหรอเฮ้ยรันโอ้ยจอนี่นัน่นเท่เลยล่ะเห็นไหมทำหนุนตัวเองจะได่ตาย เดี๋ยวผมได้ตืนนิดแ้ไม่ไหวแล้วรูตัวจอดนี่จ๊ะเอาละตัวนีนะอะไรนี่เนี่ยแต่ท่านไหนเนี่ยลองเข้าดีต่อนะนี่อ้าวเฮ้ There is no R.I.P. <coughs> although I suppose you Tome. are team leader. Put this on oh, me. Oh, oh, yeah, how? not what I said. not that I didn't say what was team leader, yeah, well, said so, not yeah. <coughs> So, if you didn't say that you didn't say you weren't team leader, and actually said you didn't actually say you weren't team leader, then what you mean to say is... Yes. Yes, that. Uh, hey, it's your fault. Congratulations. Ten hey, top fuck nine. You. Ten fuck you. The ten top every last one of you. Fuck you. Fuck you. Fuck you too. i Twice, <laughs> Anders. Fuck you twice. You're a parade of fuckers. Well, we're gonna complete our mission. Yeah, that's probably huh. a good idea. <inaudible> I'm going to go with Eloise. <inaudible> yeah. Yeah. That's right. Fuck up. Keep fucking up. This is the worst fucking <inaudible> <up> I've <inaudible> ever seen. How could I ever lead a team that can't even fuck up Welcome to the Zen Peace perimeter i in charge I don't know, but I think at the very least he's a marginal improvement on Don't you? Very droll Okay, are we all gathered around? Uh no, no. i I think it's safer if I reassume the post for this. Boo oh. hiss. How was he Be quiet. Use your oh. Run As we know, it's to get these online. No the air defense systems on. Oh. Don't do it. The turns will prevent invasion via air and as the up to the fences, we'll be able oh. to hold oh. off the ground forces oh. at the same time. Four people Anders, Larsen, you're on generator duty. Connect the generators and start recharging them. So, uh, where are the baddies? Oh, Gossi, I I'm baddie. going okay. to hold it out. Okay, you don't have to Remember to gear up before you head out. Okay. I'm really. Right. Hey, ไอตัวหลานอ้าเถอะมึเปล่ารึยังไหนเนี่ยฮะ If a Strider comes, please take my picture with it. Shut up. โคตรได้เลยเอาดินทาต้นในได้ละออมตามันแหละ อา,าจะทำยังไงดีเออในด่านที่สับสนแดบนี้นี่จะาจอดตามอยู่คนเดียว ตัวร่อนหอนเท่าในได้อ่าอันย้ายเราเติร์นสวิตอันออนั่นส์อะอ๋อนี่ไงมุมนอนอยู่ต้งนานเยียมปั๊ดเลยเยีย่ยมไหกอ่าจะ,เ,าะเติร์นสวิตได้รอเป็นชาติเลย พูดั่วเอาแล้วฉันจับน่ะลเออไม่ใช่นี้เหรอตับโซนตะดานดนี้ลุงพี่นร่ร้อนยัางเนี่ย เออทำยังไงเอาดานนี่นั่นชวนอนอนแหละให้เราแต่โว้ต่าวะไม่ใช่ดีดเอ่ออาวุธเทพตายอ๋อจิดสวิติหวึงแล้วเออจะเสียบพบได้ที่ออเออร้านอะน่ย นีลาสห์เริ่มเสียสริอีกสอสามอันเอาล่ะละโอเคเด็อดรอได้อมเอาสงครามเริ่มแล้วอมเร็วขอเจ้าจ้อนซื้อด้วยโอ้โหเจอเพื่อนยากเลยเรชาร์จินเดอะเจ n นเอัน้ม Ta <coughs> ta đi, đã <coughs> À ra hút được nôm À ra đâu, hát ở đâu Hát ở rồi. hát Arm À nó rồi, ta xóm thôn à Đi ở bay đâu Tớ tô không hết rồi. hẹn à Má đó tô, tớ đơm Tớ xé rút nó này ít Ôi เอ้ยอจอร์ดแทนเราลุยแดดนี้เราลุยข้างในดีกว่าน่ะเฮ้ยจอร์เศรษใจอะลุยแดดนีเน้นมันข้าเราลุยในสนามเองอ๋อ จ่อได้ไหนไวะโอ้โหงานเท่าเฮ้ยโอ้โหไอ้เฮ้ยอาบถินเส้นตายแต่ generator recharging จ้อนี่จ้อนี่โอ้เขาลุ้นสุดได้เลยนะลุ้นจอนี่ฮอละอาทิตย์จีได้โอ้โห

โอ้ยนี่โดนนี่โดนอะโอ้ยอามที่ท่านตายทำไมอ่อทีสนตัวเองอยู่อาตีนี่อามที่ตัวเองเรียบร้อยแล้วอาตีต้องไปเติม ม่ตำตัดที่ตรงนั้นนี่เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย,อยนี่ไายเอ้ยเอาหนีหนีได้ตายเลยอาบยิน้นได้โดนเลยอท่ะจีเทพจีนนะ จะเล่นด้ไวนะ้แหละพอไหนๆนเะอาผู้ที่เหลืออันนี้ได้อันนี้ดิเทพสุดนี่นะเฮ้ยไอ้จอดโดนคนเดียวเลยไอ้จอดล่จอด Ôi. Oh. Ai nào ơi phở ơi. Ok, the system is recharging. Don't let the generators go down again. Mẹ nó re. Đá lưới tỏ tai. Phá. Dơm tơn khơn đây này. <coughs> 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 Cái gì Ôi! Tư đó! Ái ê! Lên lưng lưng, lăn lưng, cười lên! Đi tay hướng này ấy nè! À, hôm nay lên đồn lưng đấy à

พูดนายสองคนเต้นได้นะเต้นอะไอีอามันหนีตนีน่ะเออขทีไอ้จอดต่อยนายลยเท่คนเดียวเลยอะไรเราไปไหนดีอ่ะ่าทีเนี้านี้เี i ย t i o n e You b i n e a y e get g n g g n g w e not s t a t Oh นายอีกเะนอามลุยต่อคนอยู่ได้ต้อตันนายละ

แซนเต่าเรานายแล้วเฮ้ย <Anders. S 1> โอ้นี่นะอะไรเดนเนี่ยอ่ะหลังจากที่เ้เหยุดหนันเราเข้าจูโรดเลยลัะอ่ะคุณเธอหอบเสื้อแล้วันซื้ออะไรเนี่ยเอนดอร์ส <Anders. S 1> นายอ่ะขอห่อดิอ When you hand yourself over, when you walk out of that door, Nan heard it. I want her see you again. her Not that I'll want to see you, but. You know. I don't know. So my question is. How much time do we have left? Beh, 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 beh. Honey, อนี่สาวสวยคนนัผมยาวด้วยเฮ้ยอุ้ยตโอ้น่าหนุอนเดอร์สสวยด้วย I know you think what you're doing is going to save me but h i s isn't what I meant when I asked how far you would go ผมได้เดาเฉยๆแล้ว For me, you don't do this for me ทีนี้ฉันนี่อยู่หัวใจแล้ว Your choice is your own. Don't make this about me because it's not. Hello, hello. how are you Hey, I didn't tie it up. Tie it B. Ow. It's all good. They say between the lies a thin line that explains why I'm sad. About. Every time I raid your house, it's not the terror in your eyes or the blood pool where your body lies. I don't get it. I can help you, but you still don't seem to understand. Don't you know I'm here to help you? Put your gun down. I won't hurt you. Well, maybe just little. couple what's อ๋อฮ่าแล้วผมไม่อยากตันเสนอันออเชยเชยหอนเท่าเออในตอนอันนี้เด่นเออโหลดนานเลยสวัสดีครับผมต้นที่เขาใส่ตอนจบอยู่ดีนี่นแหละอ,อ่ะเพื่อเราเดยเลย เอา้าเออโทษทีฮะทำไมานันทำไมนันไตเออชาน,นาเถอะ่อจบแล้วสนัดเต็มฮาร์ดไลท์ฮาร์ดไลท์ลหมดทูกเคอร์เรอร์องจบแล้วครับตอนนี้ผมตม้มองนอนแล้วดันต้องจบเร็วอันนี้คครับ่อ เออโทษทีว่ดเออตามเลยค่อยเจอไหนในเดมอื่นต่อไต้ะทุกคนนะตายครับ